สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ อยู่กับผม KLP คีลัมพายนะครับ ใน game Dead Trigger 2 นะครับ วันนี้ก็part 7แล้วนะครับผมก็ จะจบกันแล้วนะครับ การอวสานใกล้เข้ามาถึงแล้วนะครับสำหรับ เมืองหรือด่านนะ <laughs> เมืองครับ เมือง South America Campaign นะครับ ที่เป็นเนื้อเรื่องนะครับ ภาคต่อของที่เป็นฝั่งเขาเรียกว่าอะไรอะตอนนั้นมันอยู่ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยมันอยู่ตรง map นี้นะครับ อยู่ตรงแถวแถว อะไรวะ ยุโรปนะครับ ยุโรป campaign นะครับ เมื่อ map ก่อนนะครับ แต่นี่ map นี้นะครับ ก็มาอยู่ที่ South America Campaign นะครับ ก็ใกล้จุดจบแล้วนะครับ ก็เล่นกันเลยครับ ไม่พูดมากแล้วนะครับ เราก็จะมาดูกันนะครับว่า ตัวเอกของเรานะครับ จะต้องทำ quest อะไรต่อไปนะครับ ก็ตอนนี้ก็ไปที่อะไรวะ ถ้าผมจำไม่ผิดก็คือห้องที่เป็นสารพิษแล้วนะครับ เราจะไปกันไหนต่อนะ อุ้ย เครื่องบิน ผมชอบหมู ยิงไม่ทัน เสียดาย เดี๋ยวรอมุมนี้แล้วก็ยิงหมูก็ได้ หมูหรือเปล่าแล้วผมจำไม่ผิด เห็นในเมื่อกี้นี้แบบนิดหนึ่ง ตาฝาดหรือเปล่าวะ ช่างแม่งเหอะ มองไม่เห็นละ โอเค ยิงซอมบี้ก่อนนะครับ เราต้องฆ่าทั้งหมด 33 ศพนะครับ ยิงผ่านฮออย่างเงี้ยเลยนะครับ ใช่ หมูเมื่อกี้นี้เห็นแวบๆ นี่หมูอีกตัวหนึ่ง อย่างนั้นแหละ เยี่ยม เราต้องยิงผ่านฮอนะครับ การยิงอย่างนี้มันก็ดีนะครับ ที่กระสุนมัน unlimit นะครับ ประท้วงเหรอ ประท้วงเหรอ <laughs> แหมชูไม้ชูมือกับประท้วง ประท้วง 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 อ๋อ ต้องช่วยผู้รอดชีวิตด้วย กรรม ชิบหาย มันกำลังตรงเข้ามาครับ แล้วมันจะถือไม้ไปไหนเนี่ย ผมไม่ชอบตัวถือไม้ครับ พูดตรงๆ ตัวถือไม้นี่ถ้ามันฟาดเราได้ damage สูงนะครับ อ้าว โดนเพื่อนเราไปแล้ว เฮ้ย ทำร้ายเพื่อนกู อย่างนั้นแหละ โอเค ตัวที่มีไม้ฟาดนี่ damage มันสูงกว่าตัวปกตินะครับ ผมมักจะไม่ชอบตัวพวกนั้นครับ มันโห กินทีเลือดลดไปครึ่งหลอดนะครับ ฟาดทีเลือดลดเลย มาอีกแล้วไอ้อ้วน รู้สึกว่าแล้วถ้าเราฆ่าบอสได้นะครับ ก็จะมีบูพรินนะครับ แล้วก็จะ ได้เงินเพิ่มนะครับ มหาศาลเลยนะครับโอเคฮอมารับแล้ว มารับแล้วขึ้นเลย เฮ้ย มารับหรือมาลงวะ อย่ามาลงนะ สงสัยมารับหรือเปล่า มารับมากกว่านะครับ อุ้ยไม่บอก แต่ผมคิดว่าน่าจะมารับนะคงไม่มาลงให้โง่หรอก <laughs> จะลงทำไมนะครับกลางฝูงซอมบี้นะครับ ก็เหลือด่านสุดท้ายแล้วนะครับที่ผมแยก cast เป็นด่านๆนะครับก็มีคนบ่นมาน่าจะ cast ไปพรวดเดียวทั้งหมดเลยนะครับก็บางทีมันเว้น19นาทีครับผมขี้เกียจรอนะครับก็เลย cast ไปทีละด่านนะครับ โอเค นะครับ แล้วก็ไปได้ไกลแล้วนะครับ แล้วก็มีคนอยากดู stat ของผมนะครับว่า เป็นไงบ้างนะครับก็นี่ครับ stat ของผมนะครับก็ kill ไปทั้งหมด 100,000 กว่าตัวนะครับ 107,000 นะครับแล้วก็ win ทั้งหมด 2,074 ครั้งนะครับ fail 20 ครั้งนะครับ dead 15 ครั้งนะครับ แล้วก็บูพินทั้งหมดตอนนี้ผมสะสมได้159นะครับกำลังหา ไปเรื่อยๆนะครับ Secret นะครับก็คือไอ้หมูที่เป็นหมูทองนะครับ พบทั้งหมด 1,595 ตัวนะครับ แล้วก็ campaign นะครับไป14 campaign แล้วก็เมืองผมลุย44เมืองนะครับ ก็อาวุธผมก็ใช้แต่มีดนะครับเป็นประจำเลยนะครับ แล้วก็ Rocket Launcher นะครับได้ Rocket Launcher บอกว่า Rocket Chicken นะครับไม่ต้องพูดผิดนะครับ โอเคผลิตของนี่คือของสำคัญของเรานะครับคือพระเอกในงานนี้นะครับ ถ้าคุณต้องการเทพในเกมนี้ควรผลิตของล่วงหน้าไว้นะครับเพราะยิ่ง เขาเรียกว่าเวลสูงๆนะครับ ของมันจะผลิตช้าลงนะครับแล้วเรามีความต้องการใช้ของมากขึ้นนะครับ ปืนสปาร์กินนะครับผมก็ไม่ได้ใช้เลยครับอยากขายทิ้งมากครับไอ้อาวุธพวกนี้มันรกนะครับ แต่ก็ยังขายทิ้งไม่ได้นะครับมันซื้อได้ครั้งเดียวครับเสียดายถ้าย้อนเวลาได้นะผมจะไม่ซื้อปืนรกๆพวกนี้มาเลยนะครับ save เงินเก็บไว้ดีกว่า โอ้ ก็ มี MK3 เอง ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอพอแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับเป็น part ที่ 8 แล้วนะครับผมสวัสดีครับ